ปัจจุบัน โลกมีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงขึ้นประมาณ 1 องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับ 100 ปีที่แล้ว ฟังดูผิวเผินอาจคิดว่าโลกร้อนขึ้นเพียงเล็กน้อย แต่นั่นคืออุณหภูมิเฉลี่ยตลอดทั้งปีของโลก กล่าวคือ แผ่นดินซึ่งมีพื้นที่เพียง 20% ของพื้นผิวโลก ซึ่งร้อนขึ้น 3-4 องศาเซลเซียส ทะเลซึ่งมีพื้นที่มากกว่าแผ่นดินถึง 4 เท่า อาจจะร้อนขึ้นเพียงเล็กน้อย แต่ทว่าการที่โลกร้อนขึ้น 1 องศาเซลเซียสได้นั้น หมายความว่าแผ่นดินจะต้องร้อนเพิ่มมากกว่าทะเลถึง 4 เท่า แล้วทำไมโลกถึงมีอุณหภูมิสูงขึ้น นี่คือสภาวะอะไรกันแน่ แล้วเราควรทำอย่างไร
ภาวะโลกร้อนขั้นวิกฤต Climate Change ส่วนหนึ่งมาจากการกระทำของมนุษย์ ที่ปล่อยแก๊สเรือนกระจกขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศของโลกอย่างไม่เคยหยุดหย่อน ซึ่งจากการกระทำเหล่านี้ ค่อยๆกักเก็บพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ ทำให้อุณหภูมิภายในโลกสูงขึ้นอย่างมหาศาล มนุษย์ได้เพิ่มปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากการเผาไหม้เชื้อเพลิงต่างๆ การเผาป่า การขนส่ง และการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม ทำให้กลไกในการดึงเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากระบบบรรยากาศ ถูกลดทอนประสิทธิภาพลง ผลกระทบด้านนิเวศวิทยาแถบขั้วโลกได้รับผลกระทบมากที่สุด และก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภูเขาน้ำแข็ง ก้อนน้ำแข็งจะละลายอย่างรวดเร็ว ทำให้ระดับน้ำทะเลทางทั่วโลกเพิ่มสูงขึ้น และไหลลงทั่วโลก ทำให้เกิดน้ำท่วมได้ทุกทวีป นอกจากนี้แหล่งสิ่งมีชีวิตพลอยได้รับผลกระทบ เพราะระบบนิเวศน้ำเปลี่ยนแปลง เช่น หมีขั้วโลก มีที่อยู่อาศัยลดลง ปลา มีพยาธิเมื่อน้ำมีอุณหภูมิสูงขึ้น และจงจำไว้ว่า อย่าคิดว่าโลกร้อนไม่ใช่ปัญหาของคุณ เพราะคุณก็อยู่โลกใบเดียวกับเรา
ทุกวันนี้เป็นที่ยอมรับกันว่า ธารน้ำแข็งบนเทือกเขาเกือบทุกแหล่งทั่วโลก เช่น เทือกเขาหิมาลัย เทือกเขาแอนดีส แม้กระทั่งยอดเขาที่ขั้วโลกเหนือ เห็นได้ชัดว่ามีขนาดลดลงอย่างชัดเจน เมื่อเปรียบเทียบกับภาพถ่ายในช่วงเวลาเดียวกันเมื่อหลายสิบปีก่อน ประชากรทั่วโลกล้วนเผชิญปัญหาที่มาจากสภาวะโลกร้อนอย่างรุนแรง ไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทย แต่มนุษย์กลับเมินเฉยต่อวิกฤตการณ์นี้ ทั้งๆ ที่โลกก็เป็นของมนุษย์ จะทำอย่างไรเพื่อให้มนุษย์ได้รับรู้และแก้ไขภัยพิบัตินี้
ทางคณะผู้จัดทำได้ใช้วิธีการนำเสนอ เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงวิกฤตการณ์ที่เรื้อรังมาอย่างยาวนาน ด้วยการนำเสนอถึงผลกระทบของสภาวะโลกร้อน ด้วยเหตุนี้เองพวกเราจึงได้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะในรูปแบบลัทธิโรแมนติก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงเรื่องราวที่ตื่นเต้น เร้าใจ สะเทือนอารมณ์แก่ผู้ที่พบเห็น โดยศิลปินมีความเชื่อว่าศิลปะจะสร้างสรรค์ตัวของมันเองขึ้นได้ ด้วยอารมณ์ของศิลปินหรือผู้ดู ดังนั้นพวกเราจึงมีการวางแผนและขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้
1. การนัดประชุมครั้งแรกกับสมาชิกในกลุ่มผ่าน Google Meet เพื่อหาเหตุการณ์ให้สอดคล้องกับหัวข้อที่ครูกำหนดให้ ในวันที่ 23 มิถุนายน 2564 2. การประชุมครั้งที่ 2 พวกเราได้แสดงความคิดเห็นและเลือกภาพที่สมาชิกในกลุ่มมีความสนใจมากที่สุด ในวันที่ 14 กรกฎาคม 2564 3. แบ่งหน้าที่ให้สมาชิกภายในกลุ่ม ในวันที่ 15 กรกฎาคม 2564
4. แต่ละคนก็แยกย้ายกันไปทำตามหน้าที่ที่ตัวเองได้รับมอบหมาย เริ่มจากคิดที่มาและความสำคัญ รูปแบบภาพ รูปแบบการนำเสนอ ในวันที่ 21 กรกฎาคม 2564 และได้ส่งงานนี้ในวันที่ 4 สิงหาคม 2564 และผ่านการตรวจจากครูในวันที่ 9 สิงหาคม 2564 เริ่มทำแบบร่างรูปภาพพร้อมตีสเกลลงในกระดาษ A4 ในวันที่ 10 สิงหาคม 2564 และผ่านในวันที่ 12 สิงหาคม 2564 เริ่มดำเนินการวาดภาพจริง และลงสีในกระดาษ A3 ในวันที่ 12 สิงหาคม 2564 และผ่านในวันที่ 21 สิงหาคม 2564
5. นัดประชุมครั้งที่ 3 ในวันที่ 21 สิงหา 2564 เพื่อหาวิธีการนำเสนอในรูปแบบต่าง ๆ ให้เหมาะกับสถานการณ์ ณ ปัจจุบัน 6. เริ่มดำเนินการในส่วนของวิธีการนำเสนอ โดยนำเสนอในรูปแบบของสารคดี 7. เผยแพร่วิดีโอลงบนยูทูบและสื่อออนไลน์ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้เข้ารับชม และได้ตระหนักถึงผลกระทบของภาวะโลกร้อน